สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้เรามา ทำสวนกันนะครับ เพราะว่า เช้านี่ <laughs> อากาศอย่างนี้เนาะตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์เช้าแล้วก็ พอมีเวลาเนาะยังไม่ต้องเตรียม ข้อมูลมากเท่าไหร่เราก็มาทำสวนกันนะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะครับ <laughs> ผ่านนะครับ กล้วย ขยายพันธุ์กล้วยเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ก็มันก็ไม่ได้ทำความหนักใจอะไรให้เรานะครับ กล้วยนี่มันจะอยู่ของมันไป เนาะ ตรงนี้ที่จะไว้เป็นที่จอดรถผมก็ปลูกมา2 ปีแล้วนะ แต่น่าจะได้ปลูกไปอีกถึง2 ปีนั่นแหละ ถึงจะได้ มีโครงการอะไรเนาะ ก็เลยมาเสริมครับ เพราะว่า เราเสริม ก๊อกน้ำขึ้นเพื่อประโยชน์หลายด้านนะครับ ก็จะดูว่าตัวนี้คือภูพันเฮนะแต่ยังไม่ได้ปรับปรุงเนาะ เพื่อให้กล้วยเดิมนี่มันสวยด้วย แล้วก็เลยมาใส่ใหม่ฝากไว้นะครับอาจ จะฝากตรงนั้นอีก อันหนึ่งก็ต้นหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ต้องให้เหลือบริเวณ ถนนให้เขาตีโค้งได้ก็คือถอยได้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้กะใช้ประโยชน์ในถนนให้หมดเพราะว่า กล้วยต้นหนึ่งก็อย่างน้อยก็พอให้ได้ค่ากับข้าวเนาะ ผมก็เลยขุดเพิ่มนะครับขุดกล้วยนี่ปลูกกล้วยเนี่ยไม่ต้องขุดเยอะไม่ต้องลองก้นหลุมนะครับทำอย่างนี้แหละ สะดวกสะดวกอยู่นะก็ทำอีกแถวหนึ่งเพราะว่า น้ำปกติแล้วน้ำมันก็จะใช้ตัวนี้ได้ด้วยนะ นี่คือก๊อกน้ำก็คงถึงครับประมาณนี้ไม่ไกลนะก็เพิ่มอีกหนึ่งแถว ตรงนี้ที่ไม่เพิ่มเพราะว่ามันมีท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำมาก็เลยเว้นไปเนาะมาใส่ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกแถวหนึ่งก็แสดงว่าที่ตะวันออกนี้มี2แถวแล้ว ปีกายนี้ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับทำให้บางกอนี้ขึ้น2ขึ้นคู่เลยนะ ก็ ถ้าลดน้ำเยอะๆหรือน้ำขาดน้ำแตกนี่ บริเวณต้นจะเริ่มเป็นแบบนี้นะครับเหมือนจะเป็นโรคนั่นคือน้ำเยอะเกินนะครับ เราต้องมาตัดความสะอาดให้แดดลงถึงบ้าง ฝั่งนี้ก็เสริมอีกหนึ่งแถวนะครับ ก็จะเหลือช่องบริเวณกลางนี่ก็ประมาณ รถซาเล้งวิ่งผ่านได้นะครับแต่มันจะมีปัญหาว่าใบกล้วยพวกนี้แหละ มันก็คงมาชิดกันการเดินทางก็อาจจะ มาตัดใบกล้วยครึ่งหนึ่ง <laughs> หรือไม่ก็คนเดินนะคนเดินนี่ก็แหวกใบกล้วยเดินเลย นะประมาณนี้เลย ฝั่งนี้ก็มาแถวหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เราก็เอามาแถวหนึ่งเหมือนกัน ก็จะขุดไปเรื่อยตอนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยครับเพราะว่า สถานการณ์เพิ่งปกติเนาะเพิ่งผ่านสงกรานต์ ดงเหล้ามันก็เยอะอย่างนี้แหละนะ ก็ยังไม่ได้ตัดเนาะก็จะทำระหว่างแถวมานะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก็จะได้อีกแถวหนึ่งเดี๋ยวนี้มันมีอยู่ทั้งหมด3แถวแล้วนะครับ3แถวแล้ว ก็จะใส่อีกแถวหนึ่งเป็น4แถว ส่วนด้านนี้ก็จะใส่มาเรื่อยๆนะครับแต่ขุดยังไม่เสร็จครับเช้า วันหนึ่งก็ขุดไม่ได้เยอะนะครับประมาณสัก20หลุมก็เลิกแล้ว <laughs> จับจดกับอะไรเยอะๆนี่เราเหนื่อยเนาะ ก็จะขุดมาตรงนี้แถวแถวนี้ให้มันได้อีกแถวหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ได้อีกแถวหนึ่ง ช่องว่างถนนก็คือช่องที่เสียเปล่าเนาะก็จะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วแล้วก็ แรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากขุดต้นกล้วยเพิ่มนะ ก็คือนี่แหละพวกนี้นะปีกายนี่มันไม่สวยเลย มันเหมือนกับไม่ขึ้นนะถ้าเราดูตัวแม่มา จะต้นเตี้ยไม่ใช่ว่าพันธุ์ต้นเตี้ยนะครับคือเขาไม่สมบูรณ์ ก็ขึ้นได้แค่นี้ ลูกก็โตแล้วนี่มีลูกแค่ ตัวเดียวเอง ก็ เดี๋ยวก็ คือยังไงล่ะคือไม่สวยพอปีนี้มันเริ่มสวยเริ่มสูง นะทำให้เรา คือมีความฮึกเหิมที่จะทำสวนเพิ่มนะก็จะทำเป็น แนวมาตรงนี้อีกหนึ่งแถว คือเว้นระยะที่เสียเปล่านี่น้อยน้อยลงกว่านี้นะครับ นี่เห็นไหม ลูกเพิ่งเกิดมามันก็โตเท่าแม่มันแล้วนี่แม่มัน รุ่นแรกนี่ใบแห้งหมดนะครับใบแห้งหมดเพราะว่า รู้สึกที่มันจะเค็มหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับมันแห้งหมดเลย ก็น้ำก็อาจจะไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ เดี๋ยวตัดหญ้าออกมันก็น้ำกระเด็นไปได้ไกลครับตอนนี้น้ำนี่ กระเด็นไม่ได้ไกลเพราะว่าหญ้ามัน มีปัญหา มันคือน้ำหมุนนะครับน้ำหมุนไปชนหญ้ามันก็ติด นี่ดงกล้วยผมรู้สึกว่ามันจะ เริ่มสมบูรณ์ขึ้นมากนะครับ ที่ตรงนี้ว่าจะไว้ปลูกทุเรียน ก็ยังเป็นหลุมเหมือนเดิมนะ ยังไม่มีเวลาให้รอคนงานด้วยถ้าทำคนเดียวผมทำ ก็ไม่ไหวนะผมก็เหนื่อยเหนื่อยมากแล้วตอนนี้รู้สึกจะแก่มากแล้ว ไอ้เมงมันรีบชกกับผมหน่อย เดี๋ยวผมแก่มากกว่านี้ชกไม่ได้เด้อ <laughs> แต่ตัวนี้กำลังจะเป็นปีกล้วยแล้วนะครับ เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว ก็ พวกกล้วยนี่เป็นพืชเขาเรียกว่าพืช ยังไงอ่ะปลูกชั่วคราวนะครับ เห็นหลุมเราจะปลูกพืชยืนต้นนะครับ เป็นหลุมเป็นหลุมไว้ พอเรารื้อคือพืชยืนต้นเราโต เราไม่ต้องรื้อก็ได้กล้วยมันจะตายธรรมชาตินะครับ ก็คือเวลามันโดน คือแดดส่องไม่ถึงอะไรทำนองนี้เนี่ยเขาก็จะ เสียองค์ค่าไปเองเลยนะ ถ้าดูตรงนู้นเลยนะนี่ ตรงนี้หลายปีไปเห็นไหม ไม่สวยแล้วนะนี่ ถ้าจะเอาไม่ได้แล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้เองประมาณ3 ปี นะครับ ตอนนี้ก็ได้ชมแต่ บริเวณที่เราทำไว้สวยงามก็คือตัดหญ้านั่นเอง ส่วนด้านนี้ <laughs> ยังหมดเลยนะครับ ที่เดินก็ไม่ค่อยสวยละ เดี๋ยวจะมาทำที่เดินให้มันเป็น แถวเป็นแนวก่อนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าหลังบ้านจะไปเก็บมะม่วงหิมพานต์มาโยนลงให้ปลา น้ำก็คงจะเหลืออยู่ประมาณ น่าจะความลึกอยู่ประมาณ2 เมตรนะครับ ตอนนี้ คือท่วมหัวอยู่ น้ำพอใช้แน่นอนครับปีนี้ เพียงแต่ว่าทำให้สวย มีบรรยากาศในการ สวนน้ำล่องเรืออะไรนี่ <laughs> ยังอีกไกลนะครับ ต้อง ไปหาน้ำที่อื่นมา ตัวนี้นี่ คือไอ้ที่มันลดลงช้าไหมเดี๋ยวนี้เครื่องสูบนี่3 เครื่องเลยนะครับ แต่ที่ลดลงช้านี่เพราะว่าปริมาณน้ำมันเยอะก็คือมันโค้งนู่นเลยนะครับ โค้งไปนู่น โค้งไปฝั่งนู่น แล้วก็โค้งมาฝั่งนู่นแล้วก็ถึงบ้าน แล้วก็เลี้ยวข้างบ้านไปอีกนะ ก็ผมว่าเนื้อน้ำนี่อย่างน้อย4 ไร่มีนะครับ ก็เลยมันเลยลงช้า แม้จะเครื่องบิ๊กเลยนะ เครื่อง2 แรง สูบนี่สปริงเกอร์ทั่วสวนครับตอนนี้ นี่ เอาลูก มะม่วงหิมพานต์นะครับ ที่เราเอาเม็ดมันไปแล้วเราก็ตัว ลูกมันมาโยนให้ปลากิน เขาก็จะ คือคาบเสร็จมุดลงไป มันจะเห็นฟองขึ้นเต็มไปหมดเลย ก็คือเขาแย่งกันนะครับ ลงไปแย่งกันบนพื้นนี่ ก็จะ มันคือมันไม่ลอยเนาะมะม่วงมันจะไม่ลอย เขาก็จะ กัดแล้วดึงลงไป ปลาใหญ่ขึ้นมาเล่นบริเวณนี้เยอะครับ ตอนนี้ จระเม็ดอย่างน้อยก็ ผมว่านู่นแหละ ประมาณ สัก7 โล 7 โล 8 โลนะครับ ก็ มะพร้าวก็ เราต้องใส่ก๊อกน้ำนะครับ ปกติเราต้องใส่ก๊อกน้ำเพื่อที่จะทำความชื้นให้ทั่วบริเวณ มากหน่อย เพราะว่ารากมะพร้าวก็จะได้ชอนชัยหาอาหารมันจะได้โตไว แต่นี่ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เพิ่งปลูกได้ ยังไม่ถึงปีนะครับ ตัวนี้กลุ่มนี้ก็คือฝนที่แล้วนะครับเอามา ใส่ก็ น่าจะ ยังไงล่ะทยอยกันเป็นประมาณ 3-4 ปี 5 ปีนะประมาณนั้นมะพร้าวผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่เนาะ แต่สิ่งที่จะทำตอนนี้ก็คือ เราเอากล้วยมาเสริมสองฝั่งนะ ก็จะได้ประมาณสัก เกือบร้อยเลยนะครับ เกือบร้อยต้นเลยก็ ถ้าเราทำจนสุดที่เราเลย มันก็ได้เป็นร้อยนะ แต่ว่าตรงนั้นนี่คือเราที่บุ๋มลงก็คือขาดดินนะครับ ประมาณสัก5 รถ 10 รถนี่แหละ เราก็เลยทิ้งไว้อย่างนั้นก็ไม่ใช้ประโยชน์ไม่ใช้ประโยชน์แต่ส่วนนี้ แล้วก็ถนนเส้นอื่นก็เหมือนกันนะครับ ถนนเรารอบสวนเลย เราก็จะปลูกแบบนี้เหมือนกัน ก็จะไปเติมลงนั่นเองก็น่าจะได้สัก 200-300 ต้นอยู่นะครับ เพื่อที่จะ เพิ่มขึ้นให้ปริมาณ <laughs> กินชายเนาะ <laughs> ส่วนมากเอามาดองนะ ขาย คนจองตลอดไม่ได้ไม่ค่อยได้ของนะครับ โอเคนะครับ เช้าวันนี้เรามาดูความสดใสของ นี่กล้วยตัวนี้กำลังออกนะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ คือไม่โตมากมายเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่า ปัจจัยหลายอย่างครับ คือน้ำที่ แช่ไอ้ ขี้วัวนี่ มันคือถ้าเราแช่จนเหยียบแล้ว เหยียบแล้ว เป็นอะไรเป็นเหมือนโคลนเนาะ นั่นจะโอเคเลย เพราะว่านี่ยังเป็นก้อนอยู่เนาะเป็นก้อนอยู่อย่างนี้มันก็กินไม่ได้เท่าไหร่หรอก นะตอนนี้เราดูกล้วยไม่ค่อยดีนี่ ภูพันเฮผมก็ยังไม่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ล็อกนี้เป็นล็อกที่จะปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ซ้ายก็คือ มะพร้าวนะครับ แถวถัดมาก็จะเป็นภูพันเฮในช่องว่างนี่ประมาณสัก2 เมตรกว่านะครับ ส่วนทีนี้ขวามา ประมาณสักเมตรครึ่งนะก็จะเป็นไม้ยืนต้น ซึ่งเราจะทำเป็น กำแพงเหมือนกำแพงกั้นรถนะครับ คือหัวรถจะมาถึงต้นนี้ ก็จะหยุดนี่ต้นนี้เขาเรียกว่าชมพูพันทิพย์นะครับ นี่เพิ่งได้2 ปีกว่านะครับนี่ โตไวอย่างมาก เขาบอกว่าดอกสวยนะผมเองผมก็ยังไม่ได้เข้าไป search ดู คือเราไปที่ป่าไม้แล้วเราเห็นมัน เขาบอกว่าต้นนี้มันสวยเราก็เลย ขอเขามาเนาะ ไม่ได้ซื้อเขาก็ให้มาอยู่ประมาณ 4-5 ต้นมันตาย มันก็เหลือ2 ต้นนี้นี่ต้นนี้ก็สูงละ ต่อไปก็คงสวยแล้วครับ โอเคนะครับเช้าวันนี้ขอให้ความสดชื่นแจ่มใสเป็น ของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีความสุข กับสวนเกษตรนะครับ ของวันนี้ สวัสดีครับ